ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ D บริษัท Dental Corporation จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจทันตกรรมอย่างครบวงจรภายใต้แบรนด์อย่าง บี ไอ ดี ซี และ Smile Signature นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ ก็ปู่เซ็ตเนี่ยค่อนข้างพักตัวนะครับ หลังจากที่ขึ้นมารุนแรงใน week ก่อนหน้า แต่วันนี้หุ้นดีนะครับขึ้นได้ดีสมชื่อเลยจริงๆนะครับ วันนี้ปิดไปที่สองบาทห้าสิบสี่สตางค์บวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์นะครับ หรือว่าคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง วัน โดยหลังจากที่ลงมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับธุรกิจทันตกรรมหรือว่าทำฟันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะเป็น Red Ocean เลยนะครับ โดยหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ย นอกจากตัว D Dental ตัวนี้แล้วก็ยังมีตัว แอล ดี ซี นะครับ ที่เป็นคลินิกทันตกรรมเก่าแก่สำหรับทางด้านปัจจัยพื้นฐานของตัว D นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลงไปเยอะนะครับ พี อี ประมาณ สิบ กว่าเท่าเท่านั้นเอง จริงๆธุรกิจเขาเนี่ยงบขาดทุนมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะพลิกมีกำไรในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา โดยกลับมามีกำไรแล้วก็ทำให้มีค่า พี อี เกิดขึ้นนะครับ ส่วน Price to Book Value เนี่ยก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่ามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ต้องถือว่าอยู่ในโซนถูกนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ยังคงเป็น Red Ocean จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูเนี่ย แถวๆบ้านเรานี้ก็มีคลินิกทันตกรรมค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งจัดฟันทำรากเทียม Invisalign วีเนียเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมหลายๆที่ก็มีแบบนี้แล้วนะครับ แล้วคู่แข่งที่สำคัญของทั้ง D และ แอล ดี ซี เนี่ยก็คือทันตกรรมเจ้าอื่นๆที่ไม่ได้ listed อยู่ในตลาดนี่แหละครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าจุดแข็งจริงๆแล้วของทางตัว D หรือว่า บี ไอ ดี ซี เขาเนี่ยคืออะไรนะ ถึงแม้ว่าตัวอุตสาหกรรมคลินิกทันตกรรมทำฟันอย่างเงี้ยครับจะเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ขายได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าการที่จะ growth ขึ้นไปเนี่ยก็แข่งขันกันดุเดือดแหละครับ แต่ละเจ้าก็ต้องหาจุดเด่นของตัวเองเพื่อที่จะดึงลูกค้าหรือฐานลูกค้า แล้วก็รักษาหมอเก่งๆไว้ให้ในมือให้ได้นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของการเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่า time frame month เนี่ยก็เป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราสามารถตี trend line ขากดได้อย่างชัดเจนเลย เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยขึ้นมาวันเดียว สี่สิบ สตางค์บอกว่า break trend line ขากด time frame month ไปแล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอปิดเดือนนะครับ รอ confirm ปิดเดือนจะชัวร์ที่สุด โดย low ของเขาเนี่ยรอบนี้ สอง บาทบาท เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ยังไม่ได้เป็น all time low นะครับ เขาเคย all time low ช่วงที่เป็นโควิดนะครับ บริเวณบาท ห้าสิบ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุด สอง บาทไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยแนวรับสำคัญก็ยังเป็นบาท ห้าสิบ ตรงนั้นแหละครับ ถ้าเรามาซูมดูใน time frame day นะครับ จะเห็นว่าเอา pattern ตรงนี้นะครับ แนวรับตรง สอง บาทเนี่ยสามรอบย้ำนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็น triple bottom ได้เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้พอยืนได้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันที่แนวต้าน สาม บาทถ้วนต่อไปนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปสามารถ test สาม บาทผ่านได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนโซนเล่นนะครับ จากกรอบ สอง บาทถึง สาม บาทไปเล่นเป็น สาม บาทถึง สี่ บาทแทนนะครับสำหรับตัว D